โต๊ะนี้ว่างอยู่ครับเชิญนั่งได้เลยครับ
ฮะ จะให้ฉันสองคนนั่งโต๊ะเล็กๆเนี่ยนะ ฉันจะนั่งตรงนี้
โต๊ะนี้มีลูกค้าท่านอื่นนั่งอยู่แล้วนะครับ
แกก็ไปไล่ป้าคนนี้ออกไปสิ
ป้าแก่ๆคนเดียวแต่งตัวธรรมดาอย่างเงี้ยยังจะมานั่งโต๊ะใหญ่หัดรู้มารยาทซะบ้าง ไอเด็กเสิร์ฟกระจอกแกยังไม่รู้ใช่ไหมว่าพวกฉันเป็นใคร
ได้แล้วครับน้ำส้มครับ
ขอบใจมากจ้ะ
เชิญครับคุณลูกค้ามากี่ท่านครับ
ไม่เห็นเหรอ พวกฉันมาสองคน เรื่องแค่เนี้ยไม่น่าถามเนาะ
ครับขอโทษด้วยนะครับลูกค้ามาสองท่านนะครับ
ก็ใช่ไงถามยังกับคนตาบอดมองไม่เห็น
ครับแล้วคุณลูกค้าจะรับอะไรดีครับ
ใจคอแกอะจะไม่พาฉันไปนั่งก่อนเลยหรือยังไง
ขอโทษด้วยนะครับคุณลูกค้า โต๊ะนี้ว่างอยู่ครับเชิญนั่งได้เลยครับ
ฮะ จะให้ฉันสองคนนั่งโต๊ะเล็กๆเนี่ยนะ ฉันจะนั่งตรงนี้
โต๊ะนี้มีลูกค้าท่านอื่นนั่งอยู่แล้วนะครับ
มีลูกค้าอยู่อย่างนั้นเหรอ แกก็ไปไล่ป้าคนนี้ออกไปสิ
ป้าแก่ๆคนเดียวแต่งตัวธรรมดาอย่างเงี้ยยังจะมานั่งโต๊ะใหญ่หัดรู้มารยาทซะบ้าง
ใช่ใช่ใช่คนสวยๆไฮโซแบบพวกเราอ่ะ จะต้องนั่งโต๊ะนี้เท่านั้นจ้า
คุณลูกค้าครับ ผมว่าคุณลูกค้า ลองหาที่นั่งใหม่ไหมครับ ข้างในก็ยังมีที่ว่างอยู่นะครับ
เอ๊ะ นี่แกฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องใช่ไหม หรือว่าแกไม่ได้ตั้งใจฟัง ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าฉันจะนั่งตรงนี้และนั่งโต๊ะนี้
คือผมต้องขอโทษด้วยนะครับ นั่งไม่ได้จริงๆครับ
ไอเด็กเสิร์ฟกระจอกแกยังไม่รู้ใช่ไหมว่าพวกฉันเป็นใคร ฉันคือแฟนของหุ้นส่วนร้านนี้รู้ไว้ซะด้วย
จริงเหรอครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับผมไม่ทราบจริงๆ
ในเมื่อตอนเนี้ยรู้แล้ว ก็ไปเคลียร์โต๊ะให้ฉันซะสิ
เร็วๆด้วยฉันร้อน
คือว่า
เดี๋ยวป้าไปนั่งโต๊ะอื่นก็ได้จ้ะ
ขอบคุณมากนะครับ
แค่นี้ก็จบ ลุกตั้งแต่แรกๆจะได้ไม่ต้องพูดเยอะ
มนุษย์ป้าก็อย่างนี้แหละแก ไปนั่งเถอะ นอนอะ
จะว่าไปน้ำร้านแฟนแกเนี่ยอร่อยใช่ย่อยเลยนะเนี่ย
ฉันบอกแกแล้วว่าอร่อย ไปเถอะไปกันดีกว่า
ใช่ใช่เพราะว่าฉันน่ะนัดช่างทำเล็บทำผมไว้ด้วยอ่ะเดี๋ยวจะไปสาย
เดี๋ยวก่อนครับคุณลูกค้า
อะไรแกมีอะไร
ค่าเครื่องดื่ม150 บาทครับ
ฮะ เพื่อนของฉันน่ะเป็นแฟนกับเจ้าของร้านจะต้องจ่ายเงินด้วยเหรอ
ไอเด็กเสิร์ฟกระจอกแกฟังนะฉันเป็นแฟนของเจ้าของร้านนี้แกไม่มีสิทธิ์มาคิดเงินฉัน
คือมีแฟนเป็นหุ้นส่วนของร้านเนี้ยก็ไม่ได้หมายความว่าจะกินฟรีได้นะครับ
นี่แกกล้ายอกย้อนฉันเหรอ
ยีนุชแกจัดการมาเลย
ได้ ฉันจะให้แฟนฉันนะมาจัดการแก
พวกเธอทำเกินไปแล้วนะ ทำไมต้องทำกับน้องเขาขนาดนี้ด้วย
หุบปากไปเลยนะยายแก่ เป็นแค่มนุษย์ป้า อย่ามาเสอะเรื่องชาวบ้าน
หรือว่าอยากโดนเด็กถอนงอกคะ อยากลองก็ได้นะคะ
ถึงฉันจะเป็นมนุษย์ป้าแก่ๆ ตั้งแต่เล็กจนโตอ่ะ ฉันก็ไม่มีนิสัยเลวทรามแบบพวกเธอหรอกนะ
นี่แก เป็นใครถึงกล้าว่าฉันแบบนี้ ปากดีนะ
เอ้ยอย่านะครับ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ นี่คุณเป็นใครถึงกล้ามาอาละวาดที่ร้านของฉัน
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมีพนักงานกระจอกกระจอกเข้ามาอีกคนแล้ว
นี่แกทำตำแหน่งอะไรอะ แต่งตัวแบบเนี้ยอย่าบอกนะว่ามาหาแขกในร้านนี้อะ
ฉันจะเป็นใครมันก็ไม่สำคัญหรอก แต่ที่พวกคุณกำลังทำอยู่เนี่ย เที่ยวไปด่าคนอื่นเขา มันไม่ถูกต้องนะคะ
แกเพิ่งจะมา แกจะไปรู้เรื่องอะไร
ใช่ยายป้าเนี้ยมันมาหาเรื่องพวกฉันก่อน
ใช่เหรอคะ ฉันเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแล้ว ฟุก นายทำถูกแล้วแหละ ถึงจะเป็นหุ้นส่วนของร้านก็ต้องจ่ายเหมือนกัน
ขอบคุณคุณมิ้นมากนะครับที่เข้าใจ
คนเราทุกคนเนี่ยควรมีสิทธิเท่าเทียมกัน แล้วอีกอย่างมารยาททางสังคม เป็นสิ่งที่ทุกคนควรมีนะคะ
สิทธิเท่าเทียมกันเหรอ คนชั้นต่ำแบบพวกแกไม่มีสิทธิ์มาสั่งสอนฉันหรอก
ใช่แก ฉันว่าแกอะกลับไปทำงานของแกเถอะนะ ไม่ต้องมายุ่งเรื่องชาวบ้าน
ไม่ยุ่งไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่านี่คือแม่ของฉัน อ๋อ แล้วก็แฟนของคุณที่เป็นหุ้นส่วนเนี่ย ใช่คุณทัศน์หรือเปล่าคะ
ใช่ พี่ทัศน์แฟนฉันเอง ฉันจะให้พี่ทัศน์เขาไล่แก แล้วก็ไอเด็กเสิร์ฟกระจอกนี้ออกไป
รู้สึกว่าคุณทัศน์เนี่ยเขาจะมีหุ้นส่วนกับร้านนี้แค่ 10% เท่านั้นนะคะ
ฮะ 10%
ส่วนฉันที่เป็นผู้จัดการร้านมีหุ้นส่วนทั้งหมด 60%
ฮะ 60%
ฉันจะบอกอะไรให้นะ คนเราทุกคนไม่ควรดูคนที่ภายนอก ไม่ควรดูถูก หรือว่าแบ่งชนชั้นกัน เพราะคนทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกัน ไม่ใช่คิดว่ามีอำนาจ แล้วจะมาอวดเก่ง เบ่งอำนาจใส่ใครก็ได้ ส่วนเรื่องหุ้นของแฟนคุณ ฉันจะพิจารณาอีกทีนะคะ
ตายแล้วพี่ทัศน์
นั่นมันก็เรื่องของเขา ฟุก ฉันฝากจัดการสองคนนี้ด้วยนะ ถ้าเขาไม่จ่ายเงินเนี่ย แจ้งตำรวจจับได้เลย
ได้ครับคุณมิ้น
ไปค่ะคุณแม่ พอดีหนูมีประชุมต่อ <laughs> เดี๋ยวจะช้านะคะ
ได้ยินแล้วนะครับ150 บาทครับ สะดวกเป็นจ่ายเงินสดหรือว่าโอนดีครับ
แก ใช่
ล้างจานค่ะ
ฉันยังไม่มี
ล้างจานไปเลย ล้างจานไปเลย
ว้ายยายทิพย์